ไม่ทราบว่าจะได้รับการพิจารณาจากสาธุชนอย่างไรนะฮะ
ครับผม
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าอยู่ใกล้ตัวเราณปัจจุบันนี้นะฮะ
ครับ เรื่องนี้เกิดขึ้น
ผมตั้งชื่อเรื่อง
ครับตั้งชื่อเรื่องว่า
ผีรีเทิร์นครับ
ผีรีเทิร์นนี่โอ้
ครับ
ชื่อทันสมัยด้วยผีรีเทิร์นนะครับ
ครับ คือเรื่องนี้
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เกิดขึ้น ในทุกวันของช่วงนี้เลยครับ
อ๋องั้นคือเรื่องปัจจุบันเลย
ก็คือ ครับ
ครับ
ก็คือ ศาสนาเราสอนไว้ว่าทุกอย่างมีเหตุใช่ไหมครับ
ครับ
ครับและตอนนี้เหตุที่เราเจอสิ่งที่เราเจอก็คือโรคภัยไข้เจ็บภัยธรรมชาติ
ครับ
ครับรวมถึงสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับ ความคิดความอ่านพวกเราอะฮะ
ครับ
ครับและผีที่ผมเจอที่ผมเจอกับตัวเองเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะฮะ
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณ ก็คือเขามาแสดงตัวในฝันนะครับ
ครับ
ถึง เรื่องราวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ทั้งเรื่องของมนุษย์ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็เร่องแรก
คือ ผูกืโยงกับ
ฮะ
EP เราไหมไม่ได้ไม่เกี่ยวกับคนละเรื่องกับ EP เราเนาะ คือเป็น
EP เรา
อสุรกายใต้พื้นดินที่เป็นชื่อ EP ใช่ชุดนี้ไหมฮะ
EP เราเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้หลวงพี่เริ่มเลยครับ
ครับ ครับ ก็เรื่องมีอยู่ว่า เอาเรื่องของภัยธรรมชาติก่อนนะฮะ
ครับ
คือเนื่องจาก บรรดา ดวงวิญญาณที่เขาตกค้างอยู่ในโลก แล้วก็ภพภูมิที่เขามีความทุกข์ความยากลำบากเนี่ยฮะ เขาต้องการแสดงตัวครับแล้วก็ต้องการยืนยันว่าสิ่งที่ พวกเราเหล่ามนุษย์เป็นอยู่ตอนนี้ จะพาให้ เกิดเรื่องราวอะไรฮะ
ครับ
ครับก็ สิ่งที่ผมได้ประสบพบเจอก็คือ ขณะนี้ฮะสิ่งภัยธรรมชาตินะฮะ ที่ ชัดเจนที่สุด รอบโลกก็คือเรื่องน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
ครับ และเรื่องน้ำท่วมเนี่ย เหตุหนึ่งที่ทำให้เกิด ภัยนี้ ในศาสนาเรากล่าวไว้ว่าเป็นเพราะ บรรดา ดวงจิตทั้งหลายเนี่ย จะมากในเรื่องของ ราคะครับ
ครับ
ครับ ซึ่งก็เห็นว่า ชัดเจนครับเพราะว่า ตัวราคะเนี่ยบางทีก็เป็นตัวเป็นตนนะฮะบางทีก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึก
ครับ
ในด้านของเป็นตัวเป็นตนซึ่งผมเรียกว่าผีเนี่ย ก็คือ เกี่ยวกับ พวกดวงวิญญาณทั้งหลายของทัพหมันด้วย
ครับ
ของทั่วโลกด้วยเนี่ยฮะ
ครับ
เขามาทำให้รู้สึกทำให้ คิดเห็นในฝันบ้างในความเป็นจริงบ้างว่า หากว่าพวกเราเนี่ย หนักในเรื่องราคะวันโกนไม่ละวันพระไม่เว้นเนี่ย น้ำก็จะมาจัดการเรา
อืม
ครับ แล้วมันก็ชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวันมีความมั่นใจขึ้นทุกวันเพราะว่า ตอนนี้มีการ สื่อสารในเรื่องของราคะเนี่ย ทั่วไปหมดเลยฮะก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ครับแล้วไปสอดคล้องกับ ยุคที่ว่าเกิดสึนามิเมื่อประมาณเกือบ10กว่าปีที่แล้วฮะ
วันเกิดผมเลย
จุด
สึนามิ
ครับ
26 ธันวาคม
ครับ ครับจุดที่โดนสึนามิอะฮะเป็นจุดที่ว่า มีความหนักในเรื่องราคะมากครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงกับที่ พระท่านสอนไว้ในศาสนาเราเนี่ย ผมก็เลยเนี่ยเอาเรื่องนี้มายืนยัน
ครับ
หลายๆครั้งครับ ว่า ถ้าเรา เข้าใจชีวิตเราว่าเราควรใช้ราคะแค่ไหน อย่างเช่นใช้ราคะในเรื่องของการมี ลูกหลานสืบสกุลเนี่ย ก็จะปลอดภัยจากภัยพวกนี้ฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเขามาแสดงตน
ก็ตามกฎธรรมชาติ
ครับเขามาแสดงตนเป็นในฝันในทำนองเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรผมเป็นกรรมเก่าของผมนะ
ครับ
ว่าผมเองตัวผมเองผมก็ยังมีราคะโทสะโมหะอยู่เป็นพระปุถุชน เขามาแสดงตนว่าผมเองเนี่ยก็เคยหนักในราคะ
ครับ
เขาก็เลยมากวนผมได้ในสภาพ ตอนเป็นพระตอนบวชอยู่
อืม
ครับเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าทำให้ผมหวาดผวามาก
ครับ
ครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ มีรสชาติ หวานเย็นครับนุ่มนวล แต่มันแฝงไว้ด้วยความน่ากลัว
ครับ
เพราะว่าพระเราเนี่ยพระเราเป็นเพศที่ว่าต้องถือพรหมจรรย์นะฮะ
ครับ
พอมีเรื่องราคะผุดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้รุ่มร้อนภายในกระสับกระส่ายมากครับอยากจะสึกไปเป็นสามีเขา อยากจะ ร่วมสัมผัส เขาเรียกภาษากายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับคือก็
เสร็จแล้วปุ๊บ
มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆตามข่าวก็ข่าวค่อยๆมี มา
ครับ
ก็จะมีเรื่องนี้เกือบจะทุกวัน <chuckles> อาทิตย์หนึ่งก็มีหนึ่งสองเรื่องสามเรื่องเนี่ยครับ
ครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ครับเสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งก็เหมือนบุญธรรมกรรมแต่งธรรมชาติเขาต้องการสอนอะไรเรา พอเกิดเหตุเพศภัยเกี่ยวกับน้ำขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดการตายมากได้ไปเห็นศพที่โดนสึนามิซัด ได้ไปเห็นคนที่เขาเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับน้ำมันก็ทำให้เราได้เชื่อว่าที่พระท่านสอนเนี่ยเป็นจริงและถ้าเกิดว่าเราจะช่วยตัวเองกันให้รอดพ้นจากภัยพวกนี้
ครับ
ก็เบื้องต้นท่านก็แนะนำว่าสอนว่าให้ละเว้น ภาษากายวันพระอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าพูดคุยกับประชาชนได้ยากมากครับ
ครับ
เพราะอย่างที่บอกเอามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ว่าแต่ละคนก็ต้องมีโดยเฉพาะ มันมีเพื่อ การเกิดมาของพวกเราไงครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่อง มันก็เลยเป็นเรื่องที่พูดยากแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ยวิตกกังวลว่า เรื่องน้ำเนี่ยก็จะเป็นภัยต่อไปได้ มากขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าพวกเราเหล่ามนุษย์เนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องนี้
ครับ
นะฮะ
คือบางคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของถ้าเป็นพูดทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะโลกร้อนขึ้นเราตัดไม้ทำลายป่าเราทำลายชั้นบรรยากาศเรานู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้ผลพวงมันส่งผลให้
ครับ
น้ำขั้วโลกมันละลายอะไรต่างๆนานาตามหลักกันเนาะมันก็
ครับ ครับ
พอมีฝนตกมีพายุเข้าอะไรน้ำปริมาณน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเขื่อนมันเก็บกักเก็บไม่ไหวก็ต้องระบายออกทีนี้มันก็เลยจะมาท่วม
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้มันเป็นหลักทางภูมิศาสตร์หรือเป็นทางกายภาพอยู่แล้วว่า ถ้าทุกปีถ้าฝนตกหนักๆหรือพายุเยอะๆเนี่ย ทางบ้านเราเนี่ยแถบอุทัยชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยอ่างทองเนี่ยไล่ลงมาเนี่ยท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยจะโดนกันแทบทุกจังหวัดและก็เกือบทุกปี
ครับ ครับ ครับ
ที่รุนแรงสุดก็จะเป็นปี54ที่ในกรุงเทพเนี่ยท่วมแบบมากแต่ผมก็ได้ยินมาว่าปีนี้
ครับ
นะครับหลายๆสื่อหลายๆอาจารย์หลายๆแขนงหลายๆศาสตร์เลยนะ แม้กระทั่งศาสตร์ต่างดาวนะอันนี้ผมนอกเรื่องนิดนึง
ครับ
ยังเตือนเรื่องเดียวกัน
ครับสาธุครับ
ในเรื่องของ น้ำเนี่ยฮะเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าปีนี้จะหนักและอันตรายมากให้ระวัง
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับหลวงพี่ถ้าตามนิมิตของหลวงพี่
ครับ เขาตามที่ผมฝันนะฮะก็คือเขา ทำภาพให้เห็นชัดเจนนะฮะ
จะหนักกว่านี้
แล้วก็แล้วครับแล้วก็ มันเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระหรือเทวดาอะไรก็ไม่รู้ครับ มาบอกวิธีแก้ให้ในทำนองนี้ครับ
ครับแต่คือมันต้องประสบก่อนต้องเจอก่อนถึงจะเจอวิธีแก้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับและอีกอย่างหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าพยายามจะสื่อสารว่า ทุกคนได้มี ประสบการณ์ กับเรื่องของ ภัยแห่งราคะอะฮะ
ครับ
อยู่ในตัวอยู่ในตัวอยู่ในตัวกันอยู่ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องราคะอะฮะ ก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะฮะ ตอน คือความจริงเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยเหมือนกับว่า จริงๆไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ง่ายๆเลยเพราะเป็นเชื้อไวรัสที่ไม่มีจิตวิญญาณครับ
ครับ
เป็นไวรัสประเภทที่ว่าไม่มีจิตวิญญาณเป็นไวรัสประเภทเป็นของโสมมเป็นของสกปรกเฉยๆมันไม่เหมือนพวกแบคทีเรียที่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะ
ครับ อืม
ทีนี้เหตุที่ทำให้เรามีภูมิต้านทานต่ำลงก็เพราะว่าเกี่ยวกับราคะเช่นกันครับ
อันนี้ถ้ามองในมุมของหลวงพี่ก็คือ
เพราะทุก ใช่ครับเพราะว่าศาสนาเราสอนไว้อย่างนี้ฮะ
ครับ
เหตุใดที่ต้องระงับอารมณ์ที่ต้องควบคุมอารมณ์เกี่ยวกับเรื่องราคะเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ ชั้นยอดของโลกครับ
ครับ
ท่านกล่าวผ่านต่อครูบาอาจารย์เรามาว่า มีครูบาอาจารย์เรารองรับว่า อารมณ์ราคะโทสะโมหะเนี่ยจะสร้างสารพิษเข้ามาในตัวสร้างเคมีในตัวที่เป็นพิษขึ้นมาครับ
อ๋อครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้มากใช้ไม่เป็นเนี่ยฮะร่างกายเราเนี่ย เขาก็มีทั้งคุณและโทษในตัวครับ
ครับ
พอเวลาเราอารมณ์ดีเขาจะเรียกว่าอะไรนะ อะดรีนาลีนหรืออะไรนะฮะ
หลั่งสารอะไรเนี่ยแหละพวกนี้ใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับ ครับเคมีตัวนี้ฮะจะช่วยรักษาโรคจะช่วยรักษาความแข็งแรงครับ แต่ในขณะเดียวกันทางตรงกันข้ามถ้าเป็นอารมณ์เสียอย่างอารมณ์เสียของราคะโทสะโมหะเนี่ยฮะ
ครับ
เขาก็จะมีเคมีของร่างกายหลั่งออกมาทำให้ก่อใช่ครับใช่ครับ
เคมีไม่ดี เคมีเสีย
ซึ่งเนี้ย ใช่ครับ
ร่างกายเราก็จะภูมิต่ำภูมิคุ้มกันต่ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา
นี่แหละครับที่เขาเหมือนพยายามสื่อกับสื่อฝันกับผมนะฮะ
ครับ
ผมก็มีความรักพระพุทธเจ้ามากขึ้นเลยว่าโอ้โหท่านทรงรักพวกเราจริงๆแล้วก็เมตตากับพวกเราจริงๆที่ท่านสอนไว้ทุกอย่างฮะทำให้พวกเราเนี่ยรักษาตัวรอดกันได้ทุกมิติทุกสภาวะอะฮะ
ครับ
ครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครถ้าพูดตรงๆก็คืออยู่ในกรอบอยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลครบแล้วก็คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็นะคนนั้นก็จะมีความก็เรียกมีเกราะป้องกันหรือมี สิ่งที่คุ้มครองมีป้องกันภัยสูงกว่าคนอื่น ถูกไหมฮะ
ใช่ครับแล้วแต่ว่าผมขออนุญาตโปรดพิจารณาผมเข้าใจอย่างนี้ครับ คือไม่ต้องถึงขนาดเป็นคนถือศีลถือธรรมหรอกครับ
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าให้เข้าใจทางสายกลางของชีวิตจิตใจโดยธรรมชาตินะฮะ
ครับ
คือถ้าอย่างเช่นถ้าโทสะ คือโกรธยังไงให้เป็นดี
ครับ
โกรธยังไงให้เป็นดีก็คือ โมโหแล้ว รู้จักที่จะระงับไหมให้อภัยไหมแล้วก็โกรธพอดีพองามไหมราคะก็เหมือนกันใช้พอดีพองามไหมใช้เพียงเพื่อผ่อนคลายความเครียดของภาษากายหรือเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์พอไหมอะไรเงี้ยคือให้เป็นทางสายกลางไว้อะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดโด่งเกินไปเนี่ยโด่งเกินหมายความว่ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีสารเคมีพิษ เบื้องต้นที่ว่าทำร้ายตัวเองก่อนเลยฮะ
ครับเมื่อกี้มีคุณเลิงศักดิ์บอกมาว่าเอนโดฟินครับผม
ครับ
อ่า
เอนโดฟินนะฮะที่ว่าสารดีนะฮะ
ใช่ครับ
ครับแล้ว
สารที่หลั่งออกมาเป็นความสุขน่าจะเป็นชื่อที่มาของวงของคุณดาสมัยก่อนดาเอนโดฟิน
โอ้สาธุโอ้สาธุนี่แสดงว่าเข็มทิศทางดีได้เกิดขึ้นแล้วในโลก
อ่า <laughs> ครับผม
<laughs> ครับแต่ทีนี้ไม่มีใครร้องเพลงเกี่ยวกับ อะไรนะสารพิษฝ่ายร้อนมั่งเลย
อ๋อเขาเกรงว่าถ้าตั้งชื่อวงหรืออะไรร้อนๆแล้ววงจะอยู่ได้ไม่นานนะสิครับ
มีไหมฮะ
<laughs> เลยทุกอย่างเลยออกมาเป็นแบบมุมดีหมดนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคล
<laughs> แต่เท่าที่หลวงพี่ ดูผลงานของโยมอาจารย์ท็อปนี่นะโยมอาจารย์ท็อปได้ทำไปแล้วแหละ
ครับ
หลายๆเพลงเนี่ยเนื้อเพลงเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจว่า อะไรร้อนอะไรเย็น
ครับ
ซึ่งเนี่ยเป็นบารมีของปัญญาของโยมท็อปที่ อยู่ในตัวให้เห็นมาตลอด
สาธุครับ
โดยเฉพาะ
โอ้
จริงนะโดยเฉพาะล่าสุด
ครับ
เพลงซากคนที่โยมท็อปร้องใน รายการหน้ากากเดอะแมสนะ
อ๋อ The Masked Singer ครับ
มันทำให้จิตใจคนได้รู้ถึงสิ่งดีสิ่งไม่ดีหลายๆอย่างเลยนะครับ
ผมยังไม่รู้ความหมายเลยครับผมร้องไปเนี่ย
ซึ่งผมอนุโมทนาด้วย ฮะ
คือ เนื้อแรป
แล้วผมขนลุกด้วยฮะตอนที่
ครับ
หลวงพี่ขนลุกด้วยนะตอนที่ได้ยินเสียงโยมอาจารย์ท็อปร้องเพราะเนื้อหาและก็พลังใจที่ส่งออกมาเนี่ย
ครับ
มันได้สัมผัสถึง นี่เหมือนกับ อาจารย์ท็อปกำลังเทศเลยฮะ
คือจริงๆอะถ้าบอกตามตรงเรียนตามตรงผมอะเป็นคนที่
ครับ
จะชอบฟังดนตรี ด้วยความเป็นผมนะชอบฟังดนตรีชอบ
ครับ
ความเร้าใจของ องค์ประกอบต่างๆผมจะโฟกัสเนื้อ
ครับ ครับ
ที่หลังเลยอันนี้เป็นความนิสัยเสียของผมแม้กระทั่งเพลงซ่าคนเนี่ยทำไมผมถึงเลือกเพลงนี้แล้วทำไมถึงร้องเสียงแตกแบบนี้แล้วทำไมถึงให้คุณบ๊อบบี้เขาใส่แรปให้
ครับ
ก็คือ
ครับ
เราชอบดนตรีความอลังการของดนตรีมันสนุกมันทำให้แบบ มันพลุ่งพล่านแต่
ครับ
คนที่มองลึกลงไปกว่านั้นคือไปมองในเนื้อเพลงแล้วก็มามองมานั่งมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยคือ พระอาจารย์คือหลวงพี่วิทย์ ผมก็ต้อง
ครับ
เนี่ยมีคนหัวเราะผมเต็มเลยผมยังไม่รู้ความหมายเพลงตอนนี้ยังจำไม่ได้เลยว่าเพลงมีความหมายว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเพลงของคุณแบงค์วง
<laughs>
Clash เนาะ ผมไม่ใช่เพลงของ3.50
ครับ
บาทก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วโดยรวมองค์รวมแล้วเพลงนี้ มันไปทิศทางไหนแต่ผมรู้อย่างเดียวว่ามันผมเลยเลือกเอาไปร้อง <laughs> นะฮะ
ครับ ผมอยากจะให้ หลวงพี่อยากจะให้อาจารย์ท็อป
ครับ
เข้าใจตรงนี้นะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะเป็นเพลงของใครนะฮะ
ครับ
แต่พลังที่จะส่งออกมาเนี่ยมันเป็นของเฉพาะบุคคลครับ
ครับ
หมายความว่าเจ้าของเพลงอาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่ง
สาธุครับ ครับ
แต่โยมอาจารย์ท็อปจะได้อารมณ์นี้ฮะ
สาธุครับ
เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าอดีตชาติที่ว่าโยมอาจารย์ท็อปอาจจะเคยบวชเป็นพระมา
ครับ
ที่ว่า EP 9หรืออะไรนะฮะ
ครับที่อาจารย์โอเล่พาผมไป
นั่นแหละบุญตรงนั้นนะมาส่งผลให้คนที่ฟังโยมอาจารย์ท็อปพูดหรือร้องเพลงหรือทำกิจกรรมบางอย่างได้เข้าถึง ธรรมชาติที่เรียกว่าธรรมะบางอย่างของเขา คือเป็นเรื่องน่าโมทนาฮะ
จริงๆแล้ว
เป็นเรื่องน่าโมทนา
ใครที่ยังไม่ได้ชมไปชมย้อนหลังได้นะครับ EP ที่ผมพาไปจังหวัดชัยนาทบ้านเกิด
ครับครับ
แล้วก็อาจารย์โอเล่ทักมาผมก็ยังตกใจเลยนะว่าเฮ้ย ชาติก่อนอดีตชาติผมเคยเป็นพระ
ครับ
แล้วพอผมมานั่งคำนวณนั่งคิดผมไม่ได้ทำตัวหรือปฏิบัติตัว ตามคำที่อาจารย์โอเล่บอกว่าชาติที่แล้วเป็นพระแล้วทุกวันนี้เลยต้องทำอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้ผมเนี่ย เปลี่ยนได้
ครับ
คือ
คือ
ถ้าใจเราไม่อยากทำจริงๆผมจะไม่ทำ
ครับนี่แหละครับอารมณ์พระครับ
ครับ
เพราะอารมณ์พระก็คือความจริงครับ ถ้าไม่จริงไม่ทำ
เพราะว่า สมัยก่อนผมไม่เคยคิดอยากจะสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ไม่เคยคิดจะมีห้องพระในบ้านไม่เคยคิดจะไปทำรายการซึ่ง
ครับ
ต้องอยู่ในวัด ต้องคุยกับพระ
ครับ
นึกออกไหมครับเพราะว่าเราอยู่สายกลางคืนผมร้องเพลงกลางคืน
ครับ
มันก็ทำให้มันเจอกับพวกอบายมุขทั้งหลายแหล่นี่แม่ครบเลยจริงๆอาจารย์
ครับสาธุ ครับครับ
เหล้าบุหรี่อะไรเงี้ยสตรีราคะอะไรอย่างที่มีครบไม่เคยคิดแล้ววันหนึ่งวันนี้จะมาต้อง อยู่ในห้องพระเป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะผมแค่งงตัวเองว่า
มัน ครับ
ทำได้ยังไงทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย
ผมมองว่าที่ผ่านมามันคือการเรียนรู้นะฮะ
ครับ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนไว้คำหนึ่งครับถ้าไม่รู้จักทุกข์ ก็จะไม่หาหนทางดับทุกข์ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น ด้วยบุญเก่าที่โยมอาจารย์ท็อปสั่งสมมาจึงทำให้ชาตินี้มาได้เรียนรู้เรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นในแง่ทุกข์หรือเป็นแง่สุขครับ
ครับ
ครับเสร็จแล้วปุ๊บ
สาธุครับ
ด้วยความที่ว่าโยมอาจารย์ท็อปเป็นคนสุดด้วยในการทำจิตต่างๆในเรื่องของการผ่าน เรื่องเก่าๆมาเนี่ย มันก็เลย ชัดเจน แล้วก็ มีภาพสะท้อน ทุกเรื่องฮะถึงจะเป็นเรื่องของอบายมุขดูว่าเป็นการกิจการกลางคืน
ครับ
แต่มันก็ทำให้โยมท็อป ส่งมาให้โยมอาจารย์ท็อปถึงตรงนี้อะฮะ
ครับได้รู้
ครับ
ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่มันต้องผ่านมาก่อน
ครับ และ ใช่ฮะ ใช่ครับพระพุทธเจ้าเหมือนกันครับพระพุทธเจ้าตอนสร้างบารมี ก่อนจะตรัสรู้นะฮะ
ครับ
ท่านก็ไปรู้จักมาทุกอย่างแล้วครับ
ครับ
ครับ เสร็จแล้วปุ๊บมีอยู่สิ่งหนึ่งที่น่าโมทนาอีกเรื่องก็คือ มีกฎธรรมชาติอยู่กฎหนึ่งฮะ ถูกกล่าวไว้ว่า ภรรยาดี ผัวจะเป็นพญาหมายความว่าบุญวาสนาที่ ภรรยาทำไว้ซึ่งมาเป็นคู่ชีวิตเราเนี่ยจะค่อยๆอุดหนุนค้ำชูเอื้อเฟื้อให้เราเนี่ย มีความละเอียดมีความสุขขึ้นเรื่อยๆฮะ
ครับตอนนี้เฝ้าอยู่ข้างๆไม่ไปไหนเลยครับเนี่ย
เขาเรียกก ฎ โอ้สาธุขออนุโมทนาด้วยฮะ โยมน้องจูนเนี่ย
ครับ
ทำให้เห็นชัดเจนว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากศาสนาเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือภรรยาดีผัวจะเป็นพญา
สาธุครับ
มันส่งผลกันครับมันส่งผลกันครับ ดังนั้นการมีคู่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าถือว่าเป็นเรื่องมงคลของชีวิตเป็นเรื่องที่ดีของชีวิตมนุษย์เรา
ครับ
เพราะว่าอะไรเราเนี่ยเกื้อหนุนกันได้ เอื้อเฟื้อกันได้ ฮะ
ครับหวังว่า ทั้ง90กว่าท่าน100ท่านในที่ฟังอยู่เนี่ยคงจะไม่รู้สึก เอียนนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่ามาให้นั่งฟัง หลวงพี่มาอวยผมอะไรอย่างนี้ <laughs> คือสิ่งที่หลวงพี่พูดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่ามันสามารถสอนหลายๆท่านที่
เอา ฮะ
อยู่ในไลฟ์ของเราได้ด้วยคือ
ครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องคล้ายๆคลึงกับหลายๆท่าน นะครับ
ครับ
โดยองค์รวมแล้วเนี่ยมันสามารถนำไปใช้กับทุกคนได้แหละนะครับ
ครับ ครับสาธุครับใช่ครับ
มันอาจจะเหมือนคุย ใน Clubhouse หรือพอดแคสต์นิดนึงเพราะว่า
ครับ
วันนี้จริงๆแล้วว่า ตั้งใจจะให้หลวงพี่เล่าเรื่องผีแต่ผมก็ไม่ถามว่าหลวงพี่จะเล่าเรื่องผีแบบไหน กลับกลายมาเป็นว่าไอ้ผีตัวนี้ที่มาบอกหลวงพี่เนี่ยมันส่งผลประโยชน์กับคนฟังในวันนี้ก็คือมาเตือนสติ
ครับ สาธุ
มาเตือน
สาธุ
ภัยพิบัติ
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
ลูกน้องหลวงพี่เยอะมากเลยฮะที่วัด
ใช่ครับเนี่ยเขากำลังแสดงให้ดูว่าเขากำลังติดสัตว์นะครับกำลังติดสัตว์กันเขามาแสดงให้ดูว่าราคาของเขาเล่าร้อนแค่ไหน
ครับ อ๋อ อ๋อ
แล้วเนี่ยผมก็เรียนรู้จากรอบๆตัวเนี่ยครับเรื่องพวกเนี้ยครับ
อันนี้คือ อ๋อ ครับ ก็นี่คือ
เนี่ย
เป็นคนมีเมตตาเนาะเห่าขนาดนี้ถ้าเป็นผมผมก็เอาถ้าอยู่วัดผมก็ตะเพิดแล้วล่ะเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องตะโกนไล่แล้วล่ะนะฮะแต่หลวงพี่ก็ปล่อยคนมาแซวเต็มเลยแบบแหมเสียง
ผม
sound effect ที่วัดหลวงพี่นี่คือ อ่า ปิดได้ไหมครับหลวงพี่ <chuckles>
<laughs>